สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ต้นไม้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือต้นกุ่มนะครับ กุ่มที่ผมพูดถึงนี่ก็คือกุ่มน้ำนะครับ แล้วทำไมเขามีแต่ก้านนะครับ ไม่มีใบนะครับ เพราะว่าเขาผลัดใบนะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ เขาก็จะออกดอกนะครับ ดอกก็จะเต็มต้นมีกลิ่นหอมนะครับ จะมีผึ้งแมลงมาตอมเต็มนะครับ และดอกกุ่มนี้นะครับ ที่เขาเอาไปดองนะครับทำเป็นดอกกุ่มดองนะครับ มันจะคล้ายๆกับปักเสี้ยนดองนะครับ ดอกกุ่มนี่มีประโยชน์เยอะนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ กินแล้วอายุยืนนะครับ มีประโยชน์หลายอย่างอยู่ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนพืชสมุนไพรด้วยนะครับสรรพคุณเยอะนะครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูนะโอ้ดูความสวยงามนะครับ เป็นกิ่งก้านครับ ดูแล้วเป็นศิลปะเป็นอาร์ตมากเลย เนี่ยครับ มันเป็นช่วงที่เขาผลัดใบนะครับ โชว์ความสวยงามนะครับ ต้นนี้อายุเป็น100 ปีนะครับ เพราะว่ามีมาตั้งแต่ก่อนกงกับย่าผมนะครับ ที่เขาจะมาอยู่ที่นี่นะครับ มีมาแล้วนะครับกงกับย่าก็เสียไปประมาณ 40 กว่าปีนะครับ ก็ร้อยกว่าปีครับ แต่ว่าไม่รู้ร้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่มีการบันทึกไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ